เรื่องการแปรงฟัน ปัญหาที่หลายคนพบเจอบ่อย คือปัญหาเหงือกอักเสบและเลือดออก ซึ่งจะเกิดตอนแปรงฟัน โรคเหงือกอักเสบนี้เกิดขึ้นจากการที่ฟันมีคราบพัดเยอะมากค่ะ จนก่อให้เกิดเป็นคราบหินปูน ซึ่งจะอยู่ตามบริเวณฟันใกล้กับเหงือก และเมื่อมีมากขึ้นก็จะดันเหงือกทำให้เหงือกบวม อักเสบ เมื่อถูกกระทบด้วยการแปรงฟันจึงมีเลือดออก และธรรมชาติของคนเรานั้นเมื่อเลือดออกจึงเลี่ยงที่จะไม่แปรงต่อ แต่เปลี่ยนไปแปรงฟันที่มุมอื่นแทน ซึ่งความเป็นจริงนั้นเราควรที่จะแปรงฟันในบริเวณที่เลือดออก เพราะเมื่อแปรงฟันสะอาดแล้ว เลือดนั้นจะหยุดไปเอง การเลือกแปรงสีฟันก็สำคัญไม่น้อยค่ะ ต้องดูฉลาก ดูที่ชนิดของแปรงสีฟัน ควรเลือกแปรงสีฟัน ชนิดนุ่มหรือว่าแข็งปานกลาง ที่มีการระบุว่าขนแปรงปลายมน และแปรงสีฟันมีความยาวคลุมฟันประมาณ สองถึงสาม ซี่ และดูว่ามีชื่อบริษัทผู้ผลิตด้วยค่ะ เมื่อแกะกล่องควรตรวจแปรงสีฟันโดยใช้นิ้ว ลูบตามขอบของหัวแปรงสีฟัน ต้องไม่มีส่วนใดส่วนหนึ่งที่มีความคมหรือเป็นมุม ซึ่งอาจจะก่อให้เกิดอันตรายต่อเหงือกและกระพุ้งแก้มค่ะ และอย่าลืมใช้นิ้วลูบหน้าตัดขนแปรงต้องไม่คมบาดมือ และขนแปรงควรสปริงตัวได้ดี และที่สำคัญด้ามแปรงควรที่จะจับได้ถนัดมือหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าทำไมต้องเลือกขนแปรงชนิดนุ่ม เพราะขนแปรงชนิดนุ่มสามารถเข้าทำความสะอาดบริเวณซอกฟันและร่องเหงือกได้ดีค่ะ โดยไม่ก่อให้เกิดอันตราย และเหมาะสมกับวิธีแปรงฟันที่แนะนำคือวิธีการแปรงฟันขยับปั่นนั่นเองค่ะ และถ้าชอบแปรงสีฟันชนิดแข็งปานกลาง ก็ขอให้ระวังอันตรายที่จะก่อให้เกิดขึ้นกับเหงือกและฟัน ก็คือจะทำให้คอฟันสึกและเหงือกร่นนั่นเอง ซึ่งมีวิธีการป้องกันคือห้ามใช้วิธีการแปรงฟันแบบถูไปมาแรงๆเด็ดขาด ควรปล่อยแปรงเบาๆ อย่ารีบร้อน และค่อยๆขยับแปรงสีฟันสั้นๆ ทีละ สองสาม ซี่ อย่าแปรงแบบลาดยาว เพราะจะทำให้คอฟันสึกได้นะคะ วิธีที่ถูกต้องของการแปรงฟันแบบขยับปั่น คือการวางขนแปรงที่คอฟันซึ่งจะเป็นบริเวณที่มีการสะสมของคราบจุลินทรีย์ โดยทำมุมประมาณ สี่สิบห้า องศากับตัวฟัน โดยให้ปลายขนแปรงชี้ไปทางร่องเหงือก เพื่อให้ขนแปรงสามารถเข้าไปทำความสะอาด บริเวณร่องเหงือกได้ แล้วขยับไปมาสั้นๆ สี่ถึงห้า ครั้ง ฟันบน ปัดลงล่าง ฟันล่าง ปัดขึ้นบน เมื่อย้ายไป แปรงตำแหน่งใหม่ ควรแปรงคร่อมฟันที่แปรงไปแล้วด้วย เพื่อให้แน่ใจว่าได้ทำความสะอาดซอกฟันทุกแห่งอย่างทั่วถึง และเมื่อแปรงฟันแล้ว ควรจะแปรงลิ้น รวมถึงกระพุ้งแก้ม โดยเฉพาะลิ้น เพราะเป็นที่สะสมเศษอาหาร ถ้าแปรงสะอาดก็จะช่วยขจัดกลิ่นปากด้วย สิ่งสำคัญคือไปพบทันตแพทย์เป็นประจำทุกๆหกเดือนนะคะ เพื่อเป็นการตรวจหาความผิดปกติภายในช่องปากด้วยค่ะ ด้วยความปรารถนาดีจากฝ่ายทันตกรรม โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ ตำบลแก้งยาว
มามามาพวกเรามาพร้อมกันหลังอาหารกลางวัน มามามาตามเวลาที่นัดกันนะต้องทำทุกวัน อย่าลืมอย่าลืมทำอย่าลืมอย่าลืมทำจำไว้หลังมื้อกลางวัน ไม่ลืมไม่ลืมทำไม่ลืมไม่ลืมทำเรามาแปรงฟันกันนะ เตรียมแปรงสีฟันเตรียมยาสีฟันมาแปรงพร้อมกันเพื่อให้ฟันแข็งแรงพอตื่นขึ้นมาก่อนจะเข้านอนอย่าลืมแปรงฟันให้ฟันขาว มามามาพวกเรามาพร้อมกันหลังอาหารกลางวัน มามามาตามเวลาที่นัดกันนะต้องทำทุกวัน อย่าลืมอย่าลืมทำอย่าลืมอย่าลืมทำจำไว้หลังมื้อกลางวัน ไม่ลืมไม่ลืมทำไม่ลืมไม่ลืมทำเรามาแปรงฟันกันนะ เตรียมแปรงสีฟันเตรียมยาสีฟันมาแปรงพร้อมกันเพื่อให้ฟันแข็งแรงพอตื่นขึ้นมาก่อนจะเข้านอนอย่าลืมแปรงฟันให้ฟันขาว เตรียมแปรงสีฟันเตรียมยาสีฟันมาแปรงพร้อมกันเพื่อให้ฟันแข็งแรงพอตื่นขึ้นมาก่อนจะเข้านอนอย่าลืมแปรงฟันให้ฟันขาว